คนตาย รัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ
ครับผมคุณเอ๋นะครับธวัชชัยนะครับโปรดิวเซอร์และผู้ดำเนินรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์ เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ
ครับในค่ำคืนนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสารคดีแห่งความเชื่อและความศรัทธานะครับ
ค่ะ
ซึ่งในทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นศาสตร์เขาอ้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันจันทร์ก็จะเป็นศาสตร์ของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วก็ศาสตร์ล้านนาโบราณนะครับในค่ำคืนนี้เราก็ยังคงมีเรื่องราวของอ่าเหรียญพระครูปานปรธรรมโมนะครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นบูชาครูพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นวาระที่เท่าไหร่แล้วครับในครั้งนี้นะครับ
อ่า วันนี้เราจะนำเสนอ อ่า เป็นวาระที่สามนะคะ ที่วัดเขาอ้อนะคะ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะคะ เป็นวาระ อ่า สุดท้ายนะคะ สำหรับรุ่นบูชาครูนะคะ
ครับผมก็ถือว่าวัตถุมงคลรุ่นบูชาครูเนี่ยก็สามารถที่จะ บูชาได้เลยใช่ไหมครับคุณตูน
อ่า ณ ตอนนี้นะคะ ก็บูชาได้เลยนะคะ แฟนรายการท่านใดนะคะ
ครับ
สนใจก็ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพ่อท่านเอียดวัดโคกยามนะครับท่านเป็นศิษย์เอกของอ่าพ่อท่านหมุนวัดเขาแดนตะวันออกนะครับซึ่งพ่อท่านหมุนก็เป็นพระเกจิสายเขาอ้อนะครับ พ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มเนี่ยท่านจะสนิทสนมกับอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มเนี่ยท่านเป็นศิษย์สายเขาอ้อฝ่ายบรรพชิตนะครับส่วนอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์เนี่ยท่านเป็น ฆราวาส เขาอ้อนะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของพระครูปานปรธรรมโมนะครับ
ค่ะ ก็
ในถ้ำนี่คือถ้ำอะไรนะคุณตูน
ถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะ ก็เป็นที่ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นบูชาครูนะคะ
ครับ
อ่า อันนี้เป็นวาระที่สามนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นภายในถ้ำของวัดเขาอ้อนะครับซึ่งเป็นภาพพิธีในการปลุกเสกเหรียญ บูชาครูนะครับ พระครูปานปรธรรมโมนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นใครนะฮะคุณตูน
พระอธิการห้องนะคะ เจ้าอาวาสวัดเขาอ้อค่ะ
ครับผมตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ก็ได้ดูเลิกผานาทีนะครับ ที่จะปลุกเสกตามตาเขาอ้อโบราณนะครับ
ค่ะ รุ่นนี้นะคะเอ่อคือต้องแจ้งกับแฟนรายการก่อน อาจารย์เปลี่ยนนะท่านจะถือเลิกษ์เป็นสำคัญนะคะ
และในขณะนี้พระอธิการห้องนะครับ เจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ อันนี้ก็เป็นศิษย์พุทธคมของสายเขาอ้อด้วยนะครับ ท่านเจิมเทียนไทยนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ ครับกำลังเริ่มพิธีปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลรุ่นบูชาครูพระครูปานปรธรรมโมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงบรรยากาศสดๆภายในถ้ำเขาอ้อนะครับ หรือถ้ำอะไรนะครับคุณตูน
ถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะ
ครับ อันนี้พระอธิการห้องนะครับ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันของวัดเขาอ้อนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ
ผู้สืบสานวิชาไสยเวทเขาอ้อณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงสดๆกันเลยนะครับ
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตโรวโรสัง โฆ มาคภลาโตจะอิเจตังรัตนาตยังเอตัสสะอนุปา
เดี๋ยวกัน
นัสสะ โส อุปัตถวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสติ ภ วันตุ
อ่าหน้าตายจริงๆเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ดับสิ้นนะมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักนาตายะ
วิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห
ติสรเนนะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตาติยัม
ติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เกียรติ เกียรติ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สะสะสะโซโซโซดูดูโอนะโมจะโอมาโมโมโมจะ มนุจะมาโซจะ จงละจงละจงอิจงอีจงอีจงโอจงโอจงละ จงละจงนาบุตายะจงละพระตังที่สิทธิโตอุกติปนาอุติปนา อาโปติโจวายโยทุมาลาพังอาลาพัง สิทธิปัจจวิปลาติจาอิตาธาตุดินของข้าพเจ้ามีกำลังมีฤทธิ์มีฤทธิ์มีอำนาจทิฏฐิอาโปปลาติจาอิตาธาตุน้ำของข้าพเจ้ามีกำลังมีฤทธิ์มีกำลังมีอำนาจทิฏฐิเตโชปตาธาตุกล้วยของข้าพเจ้าข้าบังเกิดข้าพเจ้ามีฤทธิ์เท้าแรงประไปชับลูกเล็กบน มาฟังในรังของข้าวไว้ชักชูเอ็นตัวเกรงตัวอำนาจหนาวงออึ ก็ได้ตัวลือได้ตัวลึกลือลือลึกลือใจตัวลาโพลาปังมาลาโพลาโพ มะกันปุดปุตตาตากันยายากันนั่งข้างเป็ดจะกงข้างซ้ายบุเป็ดจะกงข้างขวาตาเป็ดกงข้างหน้ายาเป็ดจะกงข้างหลัง วงเป็ดจะกงเป็ดจะกังเป็ดจะปันตังนามาปะตะจะปะกะสะนาโมพุทธานามาปะกะตะจะ นาโมตะจะปะกะนาโมทังทังวิปุโลตุตะภวะอิตะเวตะวะหิ อิติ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 ตินะโมตัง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 สปะนะปุตันติ นะโมพุทธายะยะตาปิอโกมาตามิโลกัสสะจิโตมาตัสสะนะโมตัมเตนะตะติ เอกาทังปิยังกายโยติตาภบุกังตุอาจาริพุทธานุภาเวนะตัมมังพุทธธรรมนะ ก็ดีจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายชาวตั้มชาวถีชาวทางชาวห้วยชาว เข้าชาววัดชาวว่า อาจารย์ปอตานตองเท้าอาจารย์ปานตองหูอาจารย์อาจารย์เกียอาจารย์กงอาจารย์นั่ง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนาวัดก็วอที่เคารพนับถือ วันนี้ได้มา พุทธาภิเษกวัตถุมงคล เพื่อให้มีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถญาติโยมทั้งหลายได้นำไปบูชาได้ปกป้อง คุ้มครองกระจัดปัดเป่าสิ่งร้ายกลับกลายเป็นดีตั้งแต่บัดนี้ ว่า นาทรงฟ้ามือแผ่นดินพ้นทรงทิ้งธรณีพุทธพุทธเจ้าตัดตั้งตัดทูไปพานิยัตสันติ ติวะกะปะตุปิจังติตังตังกะติปิติ โออาอะอุจาริ โน อะอุ ทิฏฐิทิจังทิฏฐิธรรมปัตตาจะปะกะจะ อาโกมัตตังโสตังพุทธ ปาริติวิชายเต เทวดาพระเทวดาเป็นเทวดา ล่องปอจตุคามรามเทพทิพย์จ้องดักจัดปังตะการองค์เทวดาหู กรมหลวงชุมพรไปทิศที่เกี่ยวทองหล่อวน รัตนามาเป็นหนังเป็นประธานเป็นจักกี้พยาน
ครับนั่นก็เป็นบรรยากาศโดยรวมๆของพิธีพุทธาภิเษกนะครับ วัตถุมงคลรุ่นบูชาครูพระครูปานปรธรรมโมนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ และก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์จะมีอากัปกิริยาแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ เกิดจากอะไรครับคุณตุงครับ
ค่ะ เกิดจากแรงศรัทธานะคะ ก็เคยถามอาจารย์เปลี่ยนท่านเหมือนกันนะคะ
ครับ
บอกว่าบางทีเนี่ยอากัปกิริยาอย่างเงี้ย ก็คือคนที่ศรัทธาแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไร
ผ่านพิธีกินเหนียวกินมันมาหลายครั้งนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
มาจำนวนมากเนี่ยก็จะมีอากัปกิริยาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าการกินเหนียวกินมันเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ท่านต้องบริกรรมคาถาของเขาอ้อเนี่ยลงไปในพิธีหุงเหนียวกินมันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอากัปกิริยานี้จะเกิดขึ้นกับอ่า ไม่ทุกคนนะคุณตูน
ใช่ค่ะก็คือ
อาจจะมีเฉพาะเป็นบางคน
อ่า ก็สำหรับคนที่เขาเรียกอะไร ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดเนาะ
ครับ
อย่าง อย่างพี่เจี๊ยบเนี่ย ที่เราสัมผัสกับคุณเจี๊ยบพัทลุงเนี่ย ก็คือกิจวัดปฏิบัติของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะเคร่ง
โอ้เขาค่อนข้างจะเคร่งในครูบาอาจารย์มากนะครับ
อ่า ค่ะทั้งพี่เจี๊ยบทั้งพี่ออสเลยนะคะก็จะเคร่งมาก
ครับ ครับส่วน คุณออสหัดใหญ่เนี่ยท่านจะผ่านจุดจุดหนึ่งไปแล้ว
ค่ะ
ท่านก็จะเย็นแต่ในที่สุดก็ ก็ต้อง มีอากัปกิริยาเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ปกติพี่ออสเนี่ยจะไม่ขึ้น
นะฮะ
นะคะ แต่ครั้งล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือแรงประจุพุทธาคมของอาจารย์ทองหูยานใช่ไหมคะ
ปรมาจารย์ทองหูยันนะครับเป็นองค์ปฐมของเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อนะครับก็ติดตามในรายการมนต์พระเวทไปเรื่อยๆนะครับเลยเดี๋ยวเราจะมีภาพดังกล่าวให้เห็นนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพระครูกาธาตุนะครับเจ้าอาวาสวัดประดู่หอมนะครับเทพเจ้าแห่งมิ่นหมอกสิณไฟนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสายเขาอ้อนะครับเก่งนะครับท่านนี้ครับ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับฆราวาสอาวุโสสายเขาอ้อนะครับลูกศิษย์ของพระครูปานปรธรรมโมนะครับ
ค่ะ
พอท่านห้องก็ได้ทักพระคำนะครับ บริกรรม ประจุพุทธคมลงในเหรียญพระครูปานปรธรรมโมด้วยนะครับ
ค่ะ สำหรับเหรียญรุ่นบูชาครูนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือปล่อย เอ่อ มีให้บูชาได้แล้วนะคะก็คือเสร็จพิธีปลุกเสกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ ก็ คุณตูนก็อดหลับอดนอนกันหลายคืนนะครับแล้วก็ทยอยจัดส่งให้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะ ก็คิดว่าแทบจะทุกคนแล้วนะคะ
แทบจะครบนะฮะ
อ่า
สำหรับแฟนรายการท่านใดที่ยังไม่ได้รับวัตถุมงคลรุ่นบูชาครูพระครูปานปรธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อก็ติดต่อทางคอลเซ็นเตอร์ของเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะบางทีอาจจะมีขาดตกหล่นหรืออะไรต้องกราบขอโทษผ่านแฟนรายการมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากยอดจองนี่จำนวนเยอะใช่ไหมครับคุณตูน
ค่ะ ยอดจองเยอะอยู่นะคะ ก็เลยเป็นการล่าช้าในการ
ครับ
คือทางรายการต้องขอเวลาในการแพ็คของแหละนะคะ เพราะว่ายอดเยอะอยู่
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพพิธีพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายหรือวาระที่สามนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำที่วัดเขาอ้ออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ
โดยมีพระเจจิทั้งหมดหกรูปนะครับรวมฆราวาสก็คืออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ก็เป็นเจ็ดท่านนะครับ
ค่ะ
กระทำต่อหน้า รูปหล่อพระทองในถ้ำนะครับซึ่งพระทองในถ้ำก็ถือว่าเป็นองค์ปฐมของเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ ในเชิงลึกเนี่ยหรือประวัติศาสตร์ที่แน่ชัดเนี่ยผมจะทยอยนำเสนอและสืบค้นมานำเสนอให้กับแฟนรายการได้ทราบกับ เป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ อันนี้คือพ่อท่านประพัฒน์นะครับวัดป่าพยอมนะครับอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับท่านเป็นพระกรรมฐานทาง สายใต้ที่ค่อนข้างเก่งมากแล้วนะครับ อันนี้ก็ คืออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าอาจารย์เปลี่ยนจะมีตารางฤกษ์อยู่อยู่ดูอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ เพราะอาจารย์เปลี่ยนนี้ท่านถือฤกษ์เป็นสำคัญนะคะ
ครับ ท่านก็ มานั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญของครูบาอาจารย์ของท่านด้วย
ใช่ค่ะ
เต็มสูตรเลยนะครับในครั้งนั้น
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีเหรียญอ่าอะไรเหลืออยู่บ้างปะครับเนื้ออะไรบ้างฮะ
ค่ะก็ ก็แทบจะทุกเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะคะ แฟนรายการท่านใดสนใจก็ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ
สำหรับเหรียญเนื้อเงินนะคะ หลังเหรียญติดจีวร แล้วก็ติดหนังเสือเนี่ย
ครับ
จำนวนการสร้างเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะ
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ที่ทางรายการโควต้าเนี่ยก็คือใกล้จะเต็มแล้วนะคะ
ครับ
สำหรับเนื้อนวะนะคะ หลังเหรียญติดหนังเสือนะคะ บูชาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนี่ตอนนี้ก็ ยอดไปเยอะพอสมควรนะคะ แฟนรายการท่านใดสนใจก็ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีเนื้ออะไรอื่นๆไหมเนื้ออัลปาก้านี่หมดยังครับติดจีวรนะฮะ
เนื้ออัปปาก้าติดจีวรอาจารย์ปานนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ยังพอมีอยู่นะคะ
ครับ
สำหรับแฟนรายการนะคะ ที่ศรัทธานะคะในสายเขาอ้อนะคะ อย่างน้อยท่านมีติดไว้สักหนึ่งเหรียญก็ยังดีนะคะเพราะว่ารุ่นนี้ที่เราบอกเนี่ยก็คือ
ครับ
พิธีปลุกเสกเนี่ยสามวาระเนี่ยเข้มขลังมากนะคะ
ครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเทปนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าสิ่งอัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาตินะเกิดขึ้น ซึ่งผมเองก็งงนะครับแล้วก็ภาพนี้ผมไม่ บันทึกภาพด้วยตัวเองด้วยก็ยังงงๆอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อ่านะอันนี้คือพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มนะครับศิษย์เอกของพ่อท่านหมุนนะครับวัดเขาแดนตะวันออกนะครับ
ค่ะ
อ่าพ่อท่านหมุนก็เป็นพระเกจิสายเขาอ้อที่ค่อนข้างจะเก่งและมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ
ค่ะ สำหรับพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มเนี่ยเป็นพระเกจิ สายเขาอ้อต้นๆเลยนะคะ ที่น่าติดตามนะคะ
ครับ คุณผู้ชมก็ดูนะฮะสังเกตดูเทียนไทยที่จุดใน ในในพิธีนะครับจะ ละลายสั้นไปเรื่อยๆตลอดนะครับก็ถือว่าพิธีปลุกเสกในครั้งนี้อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ท่านกำหนดฤกษ์ผานาทีได้ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับในการนั่งปลุกเสกวัตถุมงคลเหรียญครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมๆนะครับ ซึ่งก็ทำต่อ พระอาจารย์ทองในถ้ำนะครับนี่นะครับรูปหล่อพระอาจารย์ทองในถ้ำนะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับแล้วก็ ที่อยู่ทางขวามือคุณผู้ชมนี่ก็คือคุณเจี๊ยบพัทลุงนะครับอยู่ถัดด้านหลังของอาจารย์เปลี่ยนไปนั่นก็เป็นคุณออสหัดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นพ่อท่านเหวียงนะครับ วัดพิกุลทอง
ค่ะ
นะฮะท่านก็เก่งพอสมควรนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มานั่งปกนี่ล้วนแล้วแต่ ถูกนิมนต์โดยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์กำหนดนะครับ
ใช่ค่ะ อาจารย์เปลี่ยนท่านเป็นคนกำหนดเองเลยนะคะ
ครับ อันนี้ก็คุณเจี๊ยบพัทลุงนะครับศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ชม อ่าบรรยากาศรวมทั้งภาพและเสียง กันสดๆภายในถ้ำเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวคุณตูนจะมีอะไรที่แจ้งเกี่ยวเรื่องเหรียญรุ่นบูชาครูเพิ่มเติมอยู่ไหมครับก่อนที่เราจะปล่อยเสียง ครับ
ค่ะ ก็เหรียญรุ่นบูชาครูนะคะ ตอนนี้ ที่มีอยู่นะคะ เนื้อเงินเนี่ยเหลือน้อยแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็เนื้อนวะเนี่ยก็เหลือน้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็รีบสั่งจองกับ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ ส่วนเครื่องรางเนี่ยตะกรุดหนังเสือกับลูกสะกดเนี่ยคุณผู้คุณผู้ชมต้องติดต่อทาง call center เอาละกันนะครับว่าเหลือจำนวนพอมีให้บูชาหรือไม่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนโอนเนี่ยต้องโทรถาม call center ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
ของไม่มีให้แล้วนะคะ เพราะว่าตะกรุดหนังเสือเนี่ยนับดอกได้แล้ว
ครับตอนนี้ก็มีแฟนรายการนะสอบถามทางคุณตูนและผมมานะครับว่าธนาคารอะไรที่เขาจะโอนผ่านทางรายการมนต์พระเวทก็เราจะก็ขึ้นเพจให้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยู่ที่หน้าจอของคุณผู้ชมแล้วนะคะ ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะคะ สาขาบิ๊กซีสะพานใหม่ เลขบัญชีนะคะ หกสามสอง สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าหกห้า นะคะ ในนามนิชการกองสมิงนะคะ
ครับก็เราได้ขึ้นเพจให้อย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ก็เป็น ภาพพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นบูชาครูพระครูปานปรธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับท่านเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ ซึ่งการ ทำเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนต้องการที่จะเชิดชูครูบาอาจารย์นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกอะไรสืบสานวิชาไสยเวทเขาอ้อของครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะ
อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็เป็นศิษย์นะคะ สายขออ้อร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ครับ
สร้างขึ้นมานะคะ อันนี้ไม่ได้เอ่อเกิดจากแรงเซียนนะคะ อันนี้คือแรงของศิษย์นะคะ
ครับ
ที่เอ่อเชิดชูครูบาอาจารย์นะคะ
ครับ แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า เทียนเขาเรียกเทียนในบาตรน้ำมนต์นะของบาตรน้ำมนต์แต่ละเห็นไหมฮะพอท่านจะเทียนก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูกันเองนะครับว่าเทียนเล่มหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาจุดเนี่ยกินเวลาไปเท่าไหร่และนี่จุดเล่มที่สองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เนี่ยนะเป็นภาพพิธีปลุกเสกนะครับ
นานมากนะคะ
ถือว่านานมากๆครับ
ใช่ค่ะ คุณตูนรออยู่ข้างนอก เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยห้ามเข้าในถ้ำตอนปลุกเสกพิธีเนาะ
ครับ อ่าก็รู้สึกจะเลิกเลิกเริ่มเนี่ยก็เป็นเทพธิดานะครับ
ค่ะ
มีเป็นผู้ที่ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
เลิกออกเนี่ยก็เป็นเลิกฤาษีนะฮะเลิกฤาษีก็เกี่ยวกับที่เสียงโด่งดังนะครับ
ใช่
มีโภคทรัพย์นะครับ
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณตุลเอ่อได้แจ้งไปแล้วนะคะ ว่าอาจารย์บอกว่ารุ่นนี้ควบคุมหมดเลยนะคะ
ครับ
ทั้งชื่อเสียงเงินทองทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
ครับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับเทียน ไทยนะครับที่จุดในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นบูชาครูเนี่ยเหลือขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ถือว่าใช้เวลานานมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ฟัง เสียงบทสวด ในพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็ภาพชมภาพไปด้วยในตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็บรรยากาศในอ่าใช่บรรยากาศในถ้ำนะคะ
ครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสุนาตุเมภันเตสังโฆ สัพเพติเมพุทธรูปาจาสังฆรูปาจาวัตถุมังคลาจามหิติกาจา นิรุปัทถวาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณายติสังคสาปัตตกลังสังโฆภวยะ เอสายติ นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณจิเวตังอิตวังอุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิตัมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิรากังอมตังปณิตังยตาจกาสากยมุเนสมาหิโตนะเตนะตัมเมนะสมาธิเกณจิงิตัมปิตัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยังพุทธเสโตปริวานเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมังอุสมาธินาเตนะสมนเวจติงิตังมิตัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโงตุยนะสุวัติโงตุขีนางปุรานังนวังนันติสังภวังวิราตจิตายติเกภวสมิงเตขีนพีจังอวิโรนิชันตาเนปันติเทรายถายัมปฏิปงิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโงตุสัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาภวัชิโตสัพพเวรมติกันโตยถาติโพชานิพุโต อิติปิโสภะคะวังอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเยหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโปเวนโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิงาตปุริสโภคลาเกสภะคะวะโตสาวกสังโฆงาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยงานชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ